สวัสดีครับวันนี้ Jazz GK คันนี้นะครับวิ่งมาประมาณ หนึ่งแสน กิโล อันนี้เจ้าของแจ้งว่าขับแล้ว มีอาการไม่นิ่งแล้วก็ช่วงล่างมีเสียงดังกุกกุกกักกักนะครับ เราก็ลองมาดูว่ามันเกิดจากอะไร นี่แหละครับมันเกิดจากเจ้าตัวนี้ คือทางได้เช็คเราเรามาเช็คแล้วเนี่ย เนี่ยครับ ลูกหมากชุดลูกหมากครับคือรถที่ประมาณแสนกิโลเนี่ยมัน มันก็จะเริ่มเจออาการพวกนี้แหละครับยิ่งถ้าเกิดคนใช้งานที่เป็นทางเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยสังเกตไหมครับ
ว่าอันเนี้ยมันจะติดอยู่กับรถ แล้วเนี่ย
อ่าอันนี้อยู่ใน rack ในลูกหมาก rack
ปึ๊บ
ครับ คืององแงงไม่มีแรงหนืดไม่มีแรงอะไรแล้วครับแล้วก็เอ่อเบื้องต้นตรวจเช็คเนี่ยก็มีระยะเขาเรียกอะไรล่ะ เวลาเราขยับล้อดูครับมันก็จะเริ่มมีระยะแล้วนี่ส่วนอันนี้หนักเลยครับ คือ ย้วยยาน ปานเชือกกล้วยเลยอันนี้คือหลวมมาก
เดี๋ยวเราเทียบกับของใหม่
อ่านี่อันนี้ของใหม่เออที่นี่อันนี้ก็คือเป็นของแท้นะครับก็เบิกศูนย์เลย นะครับอันนี้จะฝืดมันจะแน่น แต่มันได้แน่นแบบลูกหมากตายนะครับมันแน่นในสิ่งที่มันควรจะแน่น
เป็นไง
ครับมันจะมีความหนืดความแน่นของของตัวลูกหมากเอง อ่ะขยับไปทีละเดี๋ยวขยับอันนี้อีกทีก็ได้ต้อง เห็นไหมครับ เนี่ยดูสภาพยางอ่ะดูสภาพยาง เนี่ยครับ โน่นนี่นั่นไปหมดแล้วครับ ก็คือแสนแสนโลแสนโลขึ้นไปนะครับควรตรวจเช็คยิ่งถ้าเกิดว่าเรารู้ตัวเองว่าเราใช้งานใน ในแบบถนนที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อมากเนี่ยครับก็ควรควรเข้ามาตรวจเช็คครับเพื่อให้รถเราขับได้ดียิ่งขึ้นนะครับมันจะ ไงฮะอ่ะไหนดูดิอ่ะสภาพนี้เราก็ได้อ่ะ ดูดิ งองแงงงองแงงเลยเห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมครับ ไม่ได้เนี่ย หลวมมากนะครับคันนี้เจ้าของค่อนข้างจะมือเท้าหนักหน่อย ทีนี้
เดี๋ยวมา
แล้วก็พอดีก็ ถึงเวลา service พอดีอันนี้ก็จบด้วย Liqui Moly ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับ Engine Flushing พร้อมกองพร้อมแหวน อ่าเรามาดูที่เปลี่ยนไปแล้ว เฟรมไฟฉาย นะครับเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปแล้ว นะครับทั้งชุดเลยที่คือเราจะเปลี่ยนเราจะเปลี่ยน ทั้งชุดเลยนะครับก็คือพร้อมเอ่อ ยางกันฝุ่น ลูกหมากนอกในเวลาเปลี่ยนคือของเราจะเปลี่ยนแบบทั้งเซตเลยเราจะไม่ได้เปลี่ยนแบบไอ้นี่ตัวไอ้โน่นตัวอะไรเงี้ยครับคือเวลาเปลี่ยนคือเราจะแจ้งลูกค้าว่าทั้งชุดเลยตั้งแต่เอ่อที่เรียกง่ายคือไม้ตีกอง ยางกันฝุ่นแหลก ลูกหมากตัวนอกเราจะเปลี่ยนเป็นเซตเดียวกันเลยเราจัดเป็นเซตเลยเซตนี้ก็คือ ซ้ายขวาเลยครับเพื่อให้รถ เขาเรียกอะไรอ่ะเพื่อให้ช่วงล่างมันได้เต็มประสิทธิภาพไม่ใช่ว่าเราเปลี่ยนทีละข้างไอ้ข้างนี้ดีไอ้ข้างโน้นยังหลวมมันก็ ไม่เขาเรียกอะไรมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรมากมายครับ จะเปลี่ยนแนะนำคือเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับส่วนว่า เอ่อจะเลือกสินค้าเป็นของเทียบอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่งบแต่ว่าหลักๆคือที่เราคือจุดเนี้ยเราจะใช้เป็นของของแท้ Honda หมดเลย นี่นะครับ เนี่ยทั้งชุดเปลี่ยนหมดเลย หมายเลยอ่ะฝั่งโน้นกำลังเปลี่ยน นะครับมันจะเป็นประมาณนี้เนี่ยทั้งเซตเลยซ้ายขวาเวลาเปลี่ยนเราจะเปลี่ยนยกชุด อ่ะ นี่แหละครับ นี่ช่างทำเหงื่อท่วมมาตื่นเต้นตื่นกล้อง
หาเรื่องโดนทืบอีกแล้ว
นะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราไปลองกัน ว่าหลังจากเปลี่ยนแล้วฟีลลิ่งช่วงล่างจะเป็นยังไงเสียงหายไหม เดี๋ยวเราไปดูกันครับขั้นตอนต่อไป